สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง หนึ่งพันวันนะครับ น้องๆ BABYMONSTER ออก dance performance วิดีโอตัวใหม่นะ นั่นก็คือชื่อว่า Jenny from the Block นะครับ เราก็สงสัยว่าทำไมคนมาคอมเมนต์บอกว่า Jenny from the Block Jenny from the Block เยอะจังเลยโห Jenny ออกเพลงใหม่แล้วนี่ไงวะ <laughs> จนได้มารู้คำตอบว่า อ๋อ มันคือของ BABYMONSTER Dance Performance ตัวใหม่ เอ้า ก็จะช้าอยู่ยายล่ะ ทุกวันนี้ก็ช้ามากพอแล้ว <laughs> ช่วงเวลาที่ห่างหายจากน้องไปนานนะมันคิดถึงคิดถึง ว้าวใส่บวกทุกคนเลย เออ อู้เอออืมโอ้เท เฮ้อ อู้ อืออู้โอ้โหโอ้สแวักโอ้โหความแลบลิ้นแบบ โอ้โห อ้า เอ้ยเฮ้ย โอ้ลูกพี่โอ้ขยิบตาได้หนึ่งที ไปยังไง อู้ อู้ว้าโอ้โอ้โอ้อู้ อู้ อู้ อ้า ออร่าพุ่งกันทุกคนเลย นี่ท่านี้ที่เราเห็นเลย อ้า CHIQUITA CHIQUITA เท่จังเท่จัง เฮ้ย เออโอ้โหเท่เท่มากเท่มาก โอ้ อ๋อเขาถ่ายสองรอบ อ๋อโอ้ยอืออืออือเอ้ย โอ้ยมันล็อกปึกปักปึกปักแข็งแรง โอ้ย โอ้ย ไม่ได้พูดสักที จะบอกว่า inner กับท่าเต้น มันพอดีนะมันลงตัวมันไม่มากมันไม่น้อยมันพอดี มันเอามาตัดต่อแล้วมันดู นี่ดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ ผมว่าต้องมีคนทายว่าพี่หนึ่งเมนน้องแพรแน่เลย ไม่ใช่ CHIQUITA หรือเปล่าไม่บอก HARAM เหรอไม่บอกคำตอบที่ถูกต้องคือทุกวันนี้ก็ปักไม่ได้ครับจริงแล้วผมไม่อยากปักเลยจริงๆผมจะอธิบายสิ่งนี้ทุกคนฟังมันเป็น feel แบบนี้นะมัน feel แบบนี้นะเราพยายามที่จะจ้องแล้วก็โฟกัสคนคนหนึ่งอยู่สักพักจังหวะที่เขาเปลี่ยน blocking เปลี่ยน transition ใหม่ๆแล้วมันต้องเปลี่ยนคนอะคนเดินตัดไปตัดมามันไหลไปเรื่อยเลยสายตาไหลไหล เลือกไม่ได้ผมผมจะขอ keep วง <laughs> ก็รักทุกคนไปเลยมันจะไปยากอะไรอย่ามาจะมาปักมงปักเมนอะไรแต่ว่าถ้ารักทุกคนจะมีปัญหานะอืมปัญหาตรงที่แบบมันจะใช้ ใช้ทรัพยากรใช้ตังค์เยอะกว่าเพื่อนเนาะถ้าสมมุติแบบรักทุกคนเวลาเขาออก product เป็นรายคนมาอย่างเงี้ย <laughs> คุณก็ต้องซื้อทุกคนอะ <laughs> มันยากนะมันยากไม่เป็นไรหรอกนะทุกวันนี้เนี่ยตู้แบ็คพิงเนี่ยปักเมนลิซ่าแทบตายแม่งก็ทั้งวงเลยเห็นไหมเนี่ย เต็มตู้เลยเนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมนึกถึงทีมเต้นทีมหนึ่งนั่นคือ Jabba Walkie Walkies Walkie ชื่ออะไรนะ ไม่ได้เรียกชื่อเขานานนานมากทีมเต้นทีมนี้ประมาณสักสิบกว่าปีได้แล้วเกือบยี่สิบปีได้แล้วทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้อัปเดตและไม่ได้ตามเขาเนาะผมว่าถ้าน้องๆแบบใส่หน้ากากแบบ Jabba Walkie อ่ะจริงๆมันคือหน้ากากแบบทรงหน้ากากของพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์แล้วก็น้องๆใส่เต้นแบบนั้นผมว่าเชื่อมันเป็นอะไรที่เท่มากนะพอเราเห็นน้องใส่หมวกครบทุกคนแล้วก็ลายเต้นแบบว่ามันมันเหมือนเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยแล้วมันพร้อมกันหมดอะไรเงี้ยมันทำให้ผมนึกถึง feel แบบนั้นใส่หน้ากากออกมาก็เท่ใส่หมวกก็เท่แยกไม่ออกอะไร feel feel นั้นมัน เท่เท่ลองไปหาดูนะมานี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า